เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า
สนามนี้เนี่ยก็ ผมมองว่า กวาตาโร่ก็ค่อนข้างจะ ผิดหวังนะ เพราะว่า ตัวเขาเองเนี่ยตั้งความหวังไว้ถึงการเป็นผู้ชนะเลยนะ เหมือน เหมือนพยายามที่จะ เล่นเกมกับการใช้ยางอะครับ แต่ว่าปรากฏว่า มันก็ไม่ได้ผล เนื่องจาก มันก็มีความผิดพลาดบางอย่าง แล้วก็เงื่อนไขบางอย่างของของ track ด้วยนะครับ คือเอาจริงๆ อุณหภูมิ track ในในทุกๆวันเนี่ยมันก็อยู่ประมาณนี้นะ อุณหภูมิภาคภาคพื้นอยู่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิ track อยู่ประมาณ สี่สิบ กว่า ซึ่งผมก็มองว่า นักแข่งก็ก็คงเลือกในในจุดที่เขาคิดว่าเขาไปได้ ดีที่สุดครับ แต่ว่าพอวันแข่งจริงเนี่ย ดูเหมือนว่าพอแข่งไปยางมันจะร้อนเร็วกว่าปกตินะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับ ประเด็นของฟาบิโอ กวาตาราโรครับ กวาตาโรเนี่ยในในช่วงแรกนะครับเขาก็ ออกตัวได้ดีนะ พอเริ่มเกมมาครับ ก็ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สอง ได้ครับ คือฟาบิโอ กวาตาโรเนี่ยก่อนเข้าสู่การแข่งขันเราเราต้องยอมรับว่าเขาแบกรับความกดดันไว้ค่อนข้างสูง จากโทษ long lap penalty ที่ได้รับมานะครับ แล้วพอ เข้าสู่การแข่งขันเขาก็ต้องวางแผนเพื่อที่จะแซงขึ้นไปอยู่ข้างหน้าให้ได้เร็วที่สุด เพราะว่า grid start อยู่อันดับ สี่ ในแถว สอง นะครับดังนั้นตัวเลือกยางที่กวาตาโร่ใช้คือ soft medium ขณะที่ แถวหน้านะครับเลือกใช้ medium กับ hard และก็ soft กับ hard ซึ่งเป็นยางหลัง hard คือกลุ่มที่ใช้ยางหลัง hard เนี่ยจะผลงานดีกว่ากวาตาโร่ทั้งหมดเลยครับทีนี้กวาตาโร่ครับ ออกตัวไปขึ้นไปอยู่อันดับที่ สอง ได้นะครับ พอเข้ารับโทษ long lap penalty หลังจากเข้ารับ long lap penalty คือจุดนั้นแหละมันมันก็เลยทำให้ ตัวกวาตาโร่เองเนี่ย มีจุดเปลี่ยนที่สำคัญครับ นี่ครับจังหวะที่เข้ารับ long lap จุดเปลี่ยนสำคัญคือเขาก็บอกว่าการเข้ารับเข้ารับ long lap penalty ในสนามนี้เนี่ยมันมันไม่ได้เสียหายนะ เขาบอกว่า มันก็เป็นไปตามตามเป้าตามแผนที่เขาวางไว้นั่นแหละ ออกมาอยู่ในอันดับที่ ห้า ครับ แล้วก็ โดนมาริเบียเลสไล่นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว ฟาบิโอ กวาตาโรเองก็ ไม่สามารถที่จะต้านทานมาริเบียเลสได้นะครับโดนไล่เข้ามานี่คือจังหวะที่กวาตาโรเข้าทำ long lap penalty เสียไปประมาณวิเศษๆนะครับแต่ว่าด้วยความที่กลุ่มหลังมากันเร็วนะครับก็เลยเข้าไป เข้าไปอยู่ในอันดับที่เหนือกว่าอันดับห้าไม่ได้ พอออกมาปุ๊บก็ต้องโดนไล่กดดันอย่างหนักครับ กวาตาโรให้สัมภาษณ์นะครับว่าสิ่งสำคัญเลยเขาบอกว่าเอ่อถ้าถามว่าผิดหวังกับการแข่งขันไหม เพราะว่านำเอสปาการโรอยู่ กวาตาโรบอกว่าเขาผิดหวัง เพราะว่าการที่เข้า long lap penalty แบบนี้เนี่ยมันมันทำให้ตัวเขาเอง ถือว่าเสียเปรียบคู่แข่งเพราะว่าหล่นลงไปนะครับ แต่การเข้ารับโทษ long lap penalty ก็ไม่ไม่ได้เสียหายนักนะครับกวาตาโรบอกว่าเขาเสียไปแค่ หนึ่งจุดหก วินาที นะครับแต่หล่นจากที่สองลงไปอยู่ที่ห้านะครับแล้วก็จบการแข่งขันในอันดับที่แปด กวาตาโรบอกว่าสิ่งสำคัญเลยคือยางหลัง มันแย่มาก แล้วนักแข่งหลายคนนะครับ ที่ใช้ยางหลังเพศเดียวกันเนี่ยก็ขี่ไม่ได้เหมือนกัน คือเขาก็บอกว่ายางที่เขาเลือกใช้มีเดียมเนี่ยมันมันถือว่า ทำให้โอ้โห เขาเจอปัญหาเยอะมากนะครับเขาบอกว่ามันเหมือนฝันร้ายเลย นะครับ แล้วดูเหมือนว่าจะเป็นแค่ตัวเขาคนเดียวที่ที่มีปัญหาด้วยนะ แต่มันก็โอเคนะครับ ถึงจบการแข่งขันมากกว่านี้ก็คงไม่ได้แล้วแหละกับยางหลังแบบนี้นะครับเขาบอกว่า ยางหลังมันมันร้อนมากนะอุณหภูมิมันมันขึ้นสูงมาก ทำให้รถแข่งเสีย performance ในการยึดเกาะ พอเสีย performance ในการยึดเกาะเนี่ย มันก็เลยทำให้ช่วงที่ออกจากโค้งนะครับเร่งออกจากโค้ง เสียความเร็วทางตรงไป กวาโต้บอกว่า คือ เมื่อ โดนแซงเขาบอกมันเหมือนมันเหมือนฝันร้ายมากนะเวลาที่อยู่บนรถแข่งเนี่ย บอกว่าตอนขาเข้าโค้งมันทำได้ดีแต่ตอนออกจากโค้งมันมันเร่งไม่ได้นะครับเขาบอกว่า คือ เขาบอกว่าเขาควรจะเลือกใช้ยางหลังแบบ hard เหมือนที่ บัญญาย่า ใช้ นะครับแต่ แต่นะครับแต่ในการซ้อม เขาบอกว่าในการที่เลือกใช้ยาง hard เนี่ย มันมีความผิดพลาดในการในการซ้อม ในช่วงซ้อมก่อนหน้านั้น มันก็เลยทำให้เขาตัดสินใจเลือกใช้ยาง medium ซึ่งนั่นก็เป็นจุดสำคัญที่ที่เป็นจุดเปลี่ยนของ race สำหรับฟาบิโอ กวาตาโรนะครับ ลองแล้วแต่มันมีข้อผิดพลาดก็เลยทำให้ ตัดสินใจกลับไปใช้ยาง medium เหมือนเดิม เขาบอกว่า long lap penalty เนี่ย ไม่ใช่ปัญหา เท่าไหร่นะครับเพราะระยะทาง long lap penalty เนี่ยท้ายที่สุดก็เสียไปแค่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก วินาทีซึ่งก็ไม่ได้แย่มาก แต่เขาบอกว่ามัน มันกลับกลายเป็นเขาคนเดียวที่เสีย หนึ่ง หนึ่งจุดห้า วินาทีทุกคนออกไหม ทุกคนมองออกไหมครับคือ คันอื่นไม่เสียไงเขาเสียไปมันก็ทำให้เสียอันดับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยพอยางหลังมันร้อนนะครับ มันเลยทำให้เขาแซงคนอื่นไม่ได้ นะครับแล้วก็โดนแซงโดนแซงไล่เข้ามาเรื่อยๆความยากลำบากมันมันก็เลยทำให้บอกว่า เออถ้าเกิดเขารู้ก่อนหน้านี้เขาเขาคงเลือกใช้ยาง hard นั่นแหละ แต่เผอิญว่าไอ้การทดสอบการซ้อมก่อนหน้านี้เนี่ยใช้ยาง hard แล้วมันมีข้อผิดพลาดเยอะนะครับ ก็เลยทำให้ เกิดความ ผิดหวังแล้วก็ปัญหาอย่างที่เราเห็นนะครับ กวาตาโรทิ้งท้ายนะครับว่า เอ่อ แน่นอนครับเขาก็ค่อนข้างผิดหวัง ที่ทำผิดพลาด แต่นั่นคือปัญหา เพราะว่าไม่ได้ลองใช้ยางแบบ hard ดังนั้นเนี่ย ด้วยสภาพของการแข่งขันแบบนี้ ถ้าใช้ยาง hard มันจะดีกว่าก็ต้องมาว่ากันต่อไปในเรื่องของบทเรียนนะครับนี่เป็นสิ่งที่ฟาบิโอ กวาตาโรให้สัมภาษณ์ไว้นะครับเขาก็ ยังมองในแง่บวกนะครับว่า อย่างน้อยๆก็ยังนำอยู่แต่สิ่งที่เขาค่อนข้างกังวลคือการที่ ช่องช่องว่างนะครับระหว่างตัวเขาเองกับ ฟรานเชสโก บานาย่าที่มันค่อยๆร่นเข้ามาจากหกสิบหกแต้ม เหลือสี่สิบเก้าแต้มเนี่ยมันจะทำให้ตัวเขาเองนั้นต้อง วางแผนการทำงานให้รอบคอบมากขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่ฟาบิโอ กวาตาราโรให้สัมภาษณ์ครับอืม
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า